สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 21 ตุลาคมนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับมีปรีวิวนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในเวลาตี 2นะครับความพร้อมก่อนเกมสถิติต่างๆบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปป์แบบจัดเต็มนะครับรวมไปถึงจีนี่ไวจ์นัลดุมนะครับออกมาจวกจอร์แดนพิคฟอร์ดนะครับว่าเข้าปะทะโง่นะครับแล้วขณะเดียวกันเจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยก็บอกว่ากำลังมองหาทางแก้ไขเกี่ยวกับเซนเตอร์แบ็กอยู่เดี๋ยวมาติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Swift นะครับ Max GL Max Edition นะครับก็ขอบคุณทาง Suzuki Motor Thailand ด้วยนะครับก็รถยนต์รุ่นนี้นะครับก็เป็น Eco Car นะครับหัวฉีด Dual Jet แล้วก็ตกแต่งแบบสปอร์ตมากเลยนะครับสวยงามนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ 500,000 กว่าบาทใครที่สนใจเนี่ยลองติดต่อสอบถามเข้าไปในโชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki นะครับ Motor Thailand หรือว่าไปที่แฟนเพจของ Suzuki Motor Thailand ก็ได้รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาถ่าย 1 2 3 ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับมาดู ข่าวสารในวันนี้กันนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเราเตะตี 2นะครับวันนี้นะเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมบุกไปเยือนที่โยฮันคัพอารีนาหรือว่าโยฮันครอยอารีนาก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ทีนี้ช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยก็เกิดคำถามครับคือตอนแรก บีอินไม่ถ่ายตอนแรกนะครับแต่ไปมาก่อนเกม1วันสำหรับเมื่อคืนนี้เมื่อวันอังคารเนี่ย ปรากฏว่าบีอินเขาเลือกซื้อครับแต่ว่าซื้อแค่บางคู่เข้ามาอย่างเมื่อคืนนี้เขาซื้อคู่ปารีสแซงต์แชร์กแมนกับยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ซื้อคู่ดินาโมเคียฟกับยูเวนตุสใช่ไหมครับ ส่วนคืนนี้เพราะเท่าที่ผมดูแผงรายการดูโปรแกรมล่าสุดยังไม่มีบอกนะครับว่าจะมีถ่ายลิเวอร์พูลหรือไม่แต่ว่า รอลุ้นครับถ้าเขามีถ่ายลิเวอร์พูลเราก็เตรียมสมัครแพ็กเกจของเขาได้เลยนะครับผมเชื่อว่าเขาต้องซื้อแหละเพราะเขารู้ครับว่าในเมืองไทยอ่ะแมนยูกับลิเวอร์พูลคือแฟนบอลเยอะสุดแล้วผมว่าเขาต้องซื้อลิเวอร์พูลผมว่ามีลุ้นครับคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะได้ดูเกมผ่าน beIN Sport ใครที่เตรียมตัวก็เตรียมตัวสมัคร สมาชิกแล้วก็เสีย เงินเล็กๆน้อยๆเท่าที่ผมดูเหมือนจะถ้าเป็นรายสัปดาห์เนี่ย จะ49 บาทหรือยังไงนี่แหละลองดูแล้วกันนะครับทีนี้ มาดูความพร้อมของเกมที่ลิเวอร์พูลเราจะเจอกับอาแจ็กซ์นะครับเมื่อวานนี้นักเตะเราก็เดินทางออกจากอังกฤษเนี่ยเวลาถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็สักประมาณ 4 ทุ่มบ้านเรานะครับเดินทางไปประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับแบบพร้อมเพรียงนะครับก็จะเห็นว่าใครเดินทางไปบ้างครับก็เดินทางไปกันตัวหลักก็ไปกันเกือบๆครบนะครับใครที่ร่างกายฟิตพร้อมก็อยู่นะครับพวกบาดเจ็บก็ไม่ได้เดินทางไปนะก็จะเห็นเนี่ยแต่ก็ที่คนที่ไปด้วยดาวรุ่งเราจะเห็นลิสวิลเลียมนะครับนะกองหลังร่างโย่งดาวรุ่งของเราตัวสูงเลยนะครับนี่ด้านหลังไวนาดุมอะไรไปกันครบครับเคเลเฮอร์ก็ต้องเป็นผู้รักษาประตูมือ2ในวันนี้ นะโจโกเมส นะไปกันครบทาคุมิมินามิโนะเคอร์ติสโจนเนี่ยไปกันครบครับ แล้วก็พอยต์สำคัญคือมินามิโนะนี่ทรงผมทรงใหม่เนี่ยโอ้โหหล่อเฟี้ยวเลยนะครับ นะก็ประมาณนี้ครับทีนี้ ความพร้อมครับความพร้อมมาดูความพร้อมกันหน่อยแล้วกัน นะ ฝั่งลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเจนเขาก็อัปเดตนะครับว่าทางด้านโจเอลมาติปเนี่ยแล้วก็เตียโกอาคันทาร่าไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับโดยในรายของโจเอลมาติปเนี่ยเจนเขาบอกว่า มาติปมี ประวัติอย่างที่เราทราบกันนะครับเป็นคนที่ไม่สามารถเล่นเกมแบบถี่ๆได้อาจจะมีอาการ ล้าอาการอะไรแบบนี้ทำให้แบบว่าปล่อยทิ้งไว้ที่อังกฤษไม่ได้หนีมาด้วยแต่ส่วนในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันเสาร์นะครับเจนเขาบอกว่ามาติปน่าจะกลับมาฟิตทันส่วนในรายของติอาโกอาคันทาร่าเนี่ย ก็ไม่ได้เดินทางมาด้วยเจนเขาบอกว่ายังไม่รู้ว่าอาคันทาร่าต้องพักประมาณกี่นัดยังไม่รู้ให้รอติดตาม ต่อไปนะครับว่าอาคันทาร่าจะพักสักกี่นัดนะครับแต่ว่ามันไม่หนักเท่าฟานไดค์แน่นอนนะครับอาจจะเป็นหลักนัด2นัด3นัดซึ่งเจนคอปไม่ได้ระบุนะครับทีนี้ ในส่วนของเฟอร์กิลฟานไดค์เนี่ยก็แน่นอนว่าตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการที่เริ่มต้นนะเดี๋ยวรอผ่าตัดแล้วก็รอฟื้นฟูร่างกายคงอีกยาวนานเลยนะครับกว่าจะกลับมาพร้อมลงเล่นอีกครั้งหนึ่งก็คือสภาพทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ส่วนดาวรุ่งที่เดินทางไปด้วยนะครับมีเจคแครนนะครับ นะอันนี้เป็นมิดฟิลด์นะครับมีวินเทสลาฟจาร์ลอสอันนี้เป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งอีกคนหนึ่งน่าจะหนีบไปเป็นมือ3นะครับส่วน ไลส์วิลเลียมนะครับ คนนี้ก็น่าจะได้รับโอกาส เป็น backup นั่งที่มานั่งสำรองนะครับ ส่วนทางฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ย เขาก็พลาดใช้งานดาวซัลโวของทีมนะครับอย่างแอนโทนีนะครับที่เพิ่งเซ็นสัญญามาจากเซาเปาโลเป็นกองหน้าชาวบราซิลนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับพลาดใช้งานกองหน้าตัวหลักรวมไปถึงชูเลียนทิมเบอร์นะครับกองหลังดาวรุ่งอีกคนหนึ่งซึ่งทางด้านกุนซือของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเอริกเทนฮากก็บอกว่าเราขาดผู้เล่น2ตัวหลักนะครับที่ไม่ฟิตนะครับนั่นก็คือแอนโทนีกับชูเลียนทิมเมอร์นะครับซึ่งการขาดทั้งคู่เนี่ยแน่นอนก็ส่งผลกระทบแต่ไม่กระทบต่อแผนการที่เราจะเจอกับลิเวอร์พูลคือเราก็ยังคงจะเล่นในแท็กติกของเรานะ เรายังมีตัวเลือกที่ให้เลือกใช้งาน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะครับแล้วนอกจากนี้เอริกเทนฮากก็บอกว่าการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นความท้าทายครั้งใหญ่นะครับลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้1ทีมเลยแล้วก็พวกเขาชนะแชมเปี้ยนลีกมาได้ใน2ปีที่แล้วแล้วก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปีก่อนนะครับดังนั้นการที่ทีมที่ได้แชมป์แบบนี้นี่คือทีมที่ยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วเราก็ต้องพยายามรับมือพวกเขาในเกมนี้นี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมให้สัมภาษณ์เอาไว้ มาดูสถิติกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ลิเวอร์พูลเราเนี่ยไม่เจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในศึก ฟุตบอลยุโรปเนี่ยมานานมากเลยอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าไม่เจอกันมาตั้งแต่1996 199 1966 1967เลยกี่ปีแล้วอ่ะ40-50 ปีอ่ะไม่เจอกันอ่ะ ไม่เจอกันนานมากเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นอาแจ็กซ์ ชนะลิเวอร์พูลนะครับ7-3ด้วยสกอร์รวมในรอบ16ทีมสุดท้ายสกอร์รวม2นัดนะ7-3แต่ว่า อย่างที่บอกมัน 40-50 ปีที่แล้วมันก็คงเอามาวัดอะไรไม่ได้ แต่ว่าหลังจากลิเวอร์พูลแพ้อาแจ็กซ์ในปี 1966 เนี่ยลิเวอร์พูลไม่แพ้ในเกมยุโรปติดต่อกัน13นัดเวลาเจอทีมจากฮอลแลนด์ดังนั้นสถิติเราดีครับหลังจากนั้นเราเจอทีมจากฮอลแลนด์ทีมอื่นๆเนี่ยเราตบทีมจากฮอลแลนด์ได้เกือบตลอดในขณะที่ อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะครับสถิติช่วงหลังเวลาเจอทีมจากอังกฤษเนี่ยมักทำผลงานได้ไม่ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะครับนะ6เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวนอกนั้นแบ่งเป็นแพ้2แพ้3นะครับแล้วก็เสมอ2นะครับ แล้วก็3ครั้งหลังสุดไม่ชนะด้วย นะครับเวลาเจอทีมจากอังกฤษนะอาแจ็ก นอกจากนี้อาแจ็กครับมีสถิติการเล่นในบ้านศึกแชมเปี้ยนลีกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ นะ2ครั้ง2จาก3ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นแพ้เลยนะครับแล้วก็ ในช่วง7เกมหลังสุดเวลาเล่นในบ้านในเกมแชมเปี้ยนลีกเสมอ2แพ้4เรียกได้ว่า ไม่ค่อยดีฟอร์มไม่ค่อยดีเล่นในบ้านเวลาเล่นในแชมเปี้ยนลีกอาแจ็กจะฟอร์มแย่ครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับอันนี้คือปัญหาของทางฝั่งเขานะครับส่วนตัวที่เด็ดครับก็ต้องเป็นดูซานทาดิชครับในเกมแชมเปี้ยนลีก18นัดหลังสุดเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตู13ลูกแบ่งเป็น6แอสซิสต์กับ7แอสซิสต์กับ6ประตูส่วนโรเบโตฟิมิโน่เนี่ยเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในเกมแชมเปี้ยนลีก33นัดหลังสุดเนี่ยมีส่วนร่วมถึง26ประตูแบ่งเป็น15ประตูกับ11แอสซิสต์นะครับ นะซาร่าถ้านับเอาแค่คนที่ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย ซาร่านับตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยเป็นคนที่ยิงเกมแชมเปี้ยนลีกให้กับลิเวอร์พูลมากที่สุด19ลูก ดังนั้นเราก็ ฝากใจไว้ที่ซาร่าแล้วก็โรเบโตฟิมิโน่ได้เลยนะครับสำหรับเกมยุโรปนะครับ ทีนี้ เอาละครับ แน่นอนแล้วครับว่า เกมค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมายังไงนะครับนะแต่ว่าที่แน่นอนก็คือเจมส์พีทเชื่อว่านี่จะเป็นโอกาสแล้วล่ะของ ลิสวิลเลียม หรือไม่ก็นาธาเนียลฟิลิปในช่วง เดือน2เดือนหลังจากนี้เนี่ยในช่วงที่จะได้ขึ้นมาเป็น backup เนี่ยโดยเฉพาะลิสวิลเลียมเนี่ยดูเหมือนจะมีภาษีที่ดี แซงคูเมติโอแซงเซฟฟานเดนเบิร์ก แซงฟิลิปด้วยซ้ำอ่ะเหมือนกับเนี่ยดูอย่างล่าสุดก็คือการที่ ลิฟวิลเลียมมีชื่อเดินทางไปที่อาแจ็กซ์แล้วน่าจะได้นั่งเป็นตัวสำรองเนี่ย อันนี้ถือว่ามันเป็น บอกเลยครับว่าลิฟวิลเลียมถูกดันขึ้นมาเป็น backup ในช่วงเวลาแบบนี้แล้ว นะครับหลายๆคนก็ชื่นชอบลิสวิลเลียมอยู่นะครับมาดูการจัดทัพกันนะครับ การจัดทัพเนี่ยทางฝั่งอาแจ็กซ์เนี่ยน่าจะมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับ นะหลักๆก็คือผู้รักษาประตูโอนาน่า แบ็กซ้ายขวานะครับ มัสซาลุยอะไรเนี่ยอ่านยากเหลือเกินนะครับแต่แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นตัวชื่อดังอยู่นะครับตากาฟิโก้นะครับคนนี้เป็นแบ็กซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินานะครับส่วนตัวรุกเนี่ย เท่าที่ผมไป scout ฟอร์มมาอ่ะโอเคทาดิชเรารู้อยู่ครับว่าเป็นตัวทีเด็ดนะครับดูซานทาดิชนะครับรูเบน เนเลสเนี่ยไอ้ดาวิดเนเลสเนี่ยปีกทีมชาติบราซิลเนี่ยคนนี้ก็จี๊ดจ๊าดครับในขณะที่กองหน้าเนี่ยเขาน่าจะใช้เป็น ลับหยาดนะครับ หรือว่าลาบี้ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าลาบิยาดหรือว่าแลบหยาดนะครับแต่ว่าเมื่อค้นไปดูในฟอร์มการเล่นเนี่ย คือกองหน้าดาวซัลโวของพวกเขาที่ผมบอกตอนแรกว่าเขาเจ็บเนี่ยแอนโทนีเนี่ยไม่ได้ลงเล่นแต่ทาดิชก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยิง3จ่าย2ดังนั้นทาดิชเป็นตัวทีเด็ดอีกคนหนึ่งครับที่เราต้องระมัดระวัง ส่วนคนที่เล่นหน้าเป้าแทนเนี่ย แลบหยาดอะไรเนี่ยนะครับ ยิง1ลูกครับ แสดงว่าฟอร์มการเล่นอาจจะยังไม่ได้ เข้าเป้าเปี้ยงป้างสักเท่าไหร่นักนะครับสำหรับแลบหยาดคนที่ต้องลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนเนี่ยนะครับอันนี้คือ scout form ให้ดูเลยนะส่วน คูดัสเนี่ยคนนี้เป็น playmaker ซึ่งก็ทำไป3 assist เหมือนกันแล้วก็1ประตูในลีก ก็ฟอร์มน่าจับตามองเลยนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเราเนี่ย WhoScored คาดว่าน่าจะเป็นอาเดรียนครับเฝ้าเสาแล้วก็เป็นอาโนโรเบอร์สันครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นโกเมสกับฟาบินโญนะครับส่วน3มิดฟิลด์เนี่ย นะครับคาดว่าน่าจะเป็นมิลเนอร์เฮนเดอร์สันลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ไวนาดุม ส่วนซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ก็น่าจะประจำการแบบนี้นะครับคู่เซนเตอร์อย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่งฟาบินโญกับโกเมสน่าจะต้องลงทำหน้าที่แล้วก็มีลิสวิลเลียมเป็น backup แต่ว่ามันก็มี อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน คือไม่แน่ว่าถ้า เจอร์เก้นคล็อปอยากจะพัก โรเบโตฟิมิโน่ถ้ามองว่าโรเบโตฟิมิโน่เนี่ยช่วงหลังฟอร์มฝืดเนี่ย อาจจะเป็นโชต้าก็ได้นะเราซื้อมาเราก็อาจจะต้องใช้สลับลงเล่นบ้างอาจจะเป็นโชต้าลงเล่นแบบนี้แล้วก็เป็นซาร่ามาเน่ยืนแบบนี้หรือเปล่า มิดฟิลด์เนี่ยเฮนเดอร์สันกับไวนาดุมเนี่ยตัวยืนพื้นแน่ๆแต่ว่า เกอิต้า มิลเนอร์เคอร์ติสโจน พวกเนี้ย ต้องแย่งตำแหน่งกันว่าจะเป็นใครที่ได้ลงเล่นในตำแหน่งเดียวที่จะได้เป็นสล็อตเดียว นะครับ ก็รอลุ้นดูแต่ผมโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ว่ะ น่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์นะจ่าเจมส์แกฟิตอยู่แล้วก็ น่าจะพร้อมสำหรับเกมที่ต้องใช้ประสบการณ์ลงเล่นใช้ pressing พละกำลัง pressing ลงเล่นนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ส่วนเรื่องของการฟันธงเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อลึกๆว่าลิเวอร์พูล ดีกว่าอาแจ็กซ์แต่ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้ครับถ้าประมาทอาจจะโดนอาแจ็กซ์สอยได้เหมือนกันแต่ถ้าเล่นในมาตรฐานของตัวเองนะครับเล่นไม่ประมาทเล่นแบบ มีสมาธิกับเกม ผมว่าน่าจะเก็บ3แต้มกลับออกมาได้ในเกมนัดแรกก็รอติดตามกันดูในค่ำคืนนี้ทีนี้มาดูเจอร์เก้นคล็อปป์พูดถึง เรื่องอื่นๆบ้าง นะครับพูดถึงเรื่องอื่นๆบ้างนะ เจนคล็อปป์พูดถึง จังหวะที่ พิกฟอร์ดเข้าปะทะฟานไดค์แล้วก็สุดท้ายก็ไม่โดนแบนอะไรเลยนะครับเจนเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ยากที่จะยอมรับได้นะครับในช่วงที่ หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันมีสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในโลกของฟุตบอลแต่มันก็เกิดขึ้นแต่มันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น และมันก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับแต่ว่ามันก็ยากที่จะยอมรับสำหรับสิ่งที่พิกฟอร์ดเข้าปะทะฟานไดค์จนเจ็บหนักแบบนี้นะครับ เจนเขาบอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วล่ะนะตอนนี้เราก็ต้องทำใจยอมรับมันว่าเฟอร์กิลฟานไดค์เนี่ยคือนักเตะของเราแล้วก็บาดเจ็บยาวไปแล้วสิ่งสำคัญคือ ผู้ตัดสินไม่เห็นเหตุการณ์ นะครับเขาบอกว่าจริงๆไมเคิลโอลิเวอร์อยู่ใกล้ที่สุดไมเคิลโอลิเวอร์อยู่ใกล้ที่สุดแล้วเห็นเป็นมุมคนที่เห็นวิวดีที่สุดแต่ไมเคิลโอลิเวอร์ก็ไม่ได้ตัดสินหรือว่าไม่ได้ให้ว่าลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ลูก จุดโทษหรือว่าลูกใบแดงย้อนหลังอะไรแต่อย่างใดในขณะที่คนคุม VAR นะครับก็คือเดวิดครูซเนี่ยกลับลืมกฎซะอย่างนั้น กลับลืมกฎซะอย่างนั้นว่าต่อให้ล้ำหน้าไปแล้วต่อให้คุณตัดสินว่าล้ำหน้าไปแล้วแต่คุณสามารถให้ใบแดงย้อนหลังได้ถ้าเป็นการเข้าปะทะ แบบรุนแรง นะครับ ซึ่งเจนเขาบอกว่า มัน ท้ายที่สุดจากการตัดสินที่ผิดพลาดหรือเนี่ย เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นในเกมแต่คนที่ได้ผลเสียมากที่สุด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมก็คือเฟอร์กิลฟันไดค์แล้วติอาโกอาคันทาร่าสองคนนี้ ได้รับผลเสียโดยเฉพาะพิกฟอร์ดไม่ได้รับบทลงโทษใดๆเลยกับการเข้าบอลในลักษณะแบบนั้นนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปในขณะที่จอร์จินโญ่มาดูเมื่อวานนี้ก็ไปนั่งสัมภาษณ์ข้างๆเจอร์เก้นคล็อปในการแถลงข่าวก่อนเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับไวจ์นัลดุมก็บอกว่า มันเป็นอะไรที่ยากจะยอมรับได้พูดเหมือนเจอร์เก้นคล็อปเลยครับ ยากที่จะยอมรับได้ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดเลยไวจ์นัลดุมบอกว่า รู้สึกเศร้าสลดมากๆกับอาการบาดเจ็บของเฟอร์กิลฟันไดค์นะครับ เราทุกๆคนรู้สึกแย่มากๆนะตั้งแต่หลังจบเกมเมื่อวันเสาร์ที่เจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยเชื่อเลยว่าผู้เล่นหลายๆคนนอนกันแทบไม่หลับ กับอาการบาดเจ็บ ของฟานไดค์ที่มันหนักมากๆนะครับแน่นอนเราผิดหวังแล้วก็ไวนัลดุมก็จวกไปที่พิกฟอร์ดครับไวนัลดุมบอกว่าแนวทางการเข้าปะทะของพิกฟอร์ดเนี่ยที่เข้ามาปักอย่างเงี้ย ในมุมของเขานะเขามองว่าเป็นอะไรที่ completely stupid อ่ะคือโง่แบบสมบูรณ์แบบเลยครับ คือ stupid มันก็จะแปลว่าโง่แปลว่าไม่ฉลาดก็ได้ก็แล้วแต่จะแปลครับแต่ว่าผมว่าก็น่าจะหมายถึงกันนะครับ เข้าปะทะแบบโง่มากๆครับ คือเขาบอกว่า ไวนัลดุมบอกว่าเขาเชื่อว่าจริงๆพิกฟอร์ดอ่ะไม่ได้อยากที่จะทำร้ายเพื่อนอาชีพหรอกไม่ได้อยากจะทำร้ายเฟอร์กิลฟานไดค์ให้เจ็บหนักแบบนี้หรอกแต่เพียงแค่ว่าการเข้าปะทะของพิกฟอร์ดเนี่ย มันเป็นการเข้าปะทะแบบเลินเล่อไปหน่อยเข้าปะทะแบบไม่ได้นึกไปหน่อยว่า คู่แข่งจะเจ็บไหมอะไรยังไงคือเพียงแค่ว่า กูจะสกัดบอลคนโดนด้วยคนจะเป็นอะไรก็ช่างอะไรอย่างเงี้ย คือเนี่ยคือสิ่งที่ไวนาดุมจวกนะครับ ไวนาดุมจวกครับว่ามันก็เกินไปครับ แล้วก็อย่าง จังหวะช็อตปะทะของริชาร์ลิซอนอีกนั่นก็อารมณ์เกินครับแล้วก็ทำให้หนึ่งในผู้เล่นของเราก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับก็เป็นเรื่องที่โชคไม่ดีเลยและเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับได้โดยเฉพาะยิ่งในเคสนี้พิกฟอร์ด ไม่ได้โดนลงโทษอะไรย้อนหลังเลยนะครับ โอ้เดือดอยู่เหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันเจนคอปก็บอกว่าอ่ะ ตัดเรื่องอาการบาดเจ็บของฟานไดค์ออกไป นะ ตัดเรื่องอาการบาดเจ็บของเตียโก้ออกไป อย่างไรก็ตามนะครับแน่นอนการที่เราเสียเตียโก้กับฟานไดค์ก็เป็นเรื่องที่เสียหายแหละ แต่เราไม่สามารถนำเรื่องนี้มาอ้างได้เจนคอปบอกนะครับเราไม่สามารถนำเรื่องนี้มาอ้างได้ว่าเจอกับอาแจ็กแล้วเราจะไม่พร้อมเพราะไม่มี2ผู้เล่นคนนี้เจนคอปยังคงยืนยันชัดเจนว่าผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมทุกคน ก็ ทดแทนได้ ไม่ขาดตกบกพร่องหมายถึงว่าก็ยังเชื่อใจในนักเตะทุกๆคนนะครับ แน่นอนอาแจ็กซ์เป็นทีมที่ระดับโลกครับเป็นทีมที่ world class แล้วก็เป็นทีมที่มาเล่นในแชมเปี้ยนลีกอยู่ตลอดนะครับดังนั้นเจนเขาก็พูดว่าประมาทไม่ได้ นะให้ความเคารพอาแจ็กซ์อย่างเต็มที่ เมื่อ2ปีที่แล้วเกือบจะได้เจอกันในนัดชิงชนะเลิศแต่ว่าอาแจ็กซ์เดินทางมาไม่ถึงนัดชิงชนะเลิศก็เลยอดเจอโดนสเปอร์ อาจตกรอบไปรอบรองชนะเลิศนะครับแต่ว่ามาครั้งนี้ได้เจอกันแล้วในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็เรามีงานของเรา เรามีการบ้านของเราแล้วเราก็จะต้องพยายามอย่างสุดความสามารถในการเจอกับอาแจ็กซ์นะครับประมาทไม่ได้เจนคอปรู้ดีครับ นะ ทีนี้ก็นั่นแหละครับ ถ้ามันจะเป็นช่วงเวลาอันนี้เป็นความเห็นจากทวิตเตอร์ของ LFC Transfer Room นะครับ นี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด1ช่วงเวลาของซีซั่นในช่วงเวลาที่ ฟานไดค์เจ็บไป ตอนนี้ คนที่จะต้อง step up ขึ้นมาหรือว่าคุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองและ2เดือนหลังจากนี้ก่อนตลาดจะเปิดเนี่ย ก็คือ โจโกเมส คุณจะต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า คุณต้องจะทดแทนในสิ่งที่ฟานไดค์หายไปได้ไหมซึ่งมันก็ยากแหละมันยากมากๆด้วยกับเซนเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลกอ่ะหายไปอ่ะ แต่คุณจะทดแทนได้ประมาณไหนโอเคหรือไม่เนี่ยอยู่ที่คุณแล้วโจโกเมสประมาณนั้นนะครับว่า นะ จริงๆเมื่อวานนี้ผมก็พูดไว้ ในโค้ชแอคทอล์กเหมือนกันเมื่อวานนี้ผมก็ทำประเด็นโค้ชแอคทอล์กนะครับ นะว่า ฟานไดค์เจ็บยาวแบบนี้ นะครับ ฟานไดค์หายแบบนี้จะส่งผลกระทบกับลิเวอร์พูลแบบไหนบ้างนะครับแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ไหมเนี่ยเมื่อวานนี้ผมทำนี่เห็นไหมครับผมทำโค้ชแอคทอล์กไว้ใครว่างๆครับก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับผมก็วิเคราะห์แล้วก็เอาสถิติมาเปิดกลางให้ฟังกันเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นโอกาสของโจโกเมสแล้วครับ ถ้าเขาไม่สามารถทำได้ใน2เดือนจากนี้เขายังแบบเล่นสมาธิหลุดเป็นโจโกเมอร์อย่างที่แฟนบอลว่า ผมว่าอนาคตของเขาเองก็ในอนาคตก็จะตกไปเป็นตัวสำรองแบบอย่างถาวรเลยแล้วก็อาจจะมีการซื้อเซนเตอร์คนใหม่เข้ามาแต่กลับกันถ้าโจโกเมสทำผลงานได้ดีในช่วง2เดือนจากนี้ มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเอ้ย เขาก็ตอกเสียงวิจารณ์ได้และเขาก็น่าจะเป็นตัวหลักในอนาคตระยะยาวได้ก็อยู่ที่ตัวเขาเองแล้วนะครับ นะ ส่วนเดวิดคูดคนที่เป็นผู้ตัดสิน VAR นะครับ ผู้ตัดสิน VAR คนนี้เนี่ยล่าสุดครับ Daily Mail รายงานนะครับว่าโดน drop ครับ ในเกมสุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกเขาจะไม่ได้ทำหน้าที่ตัดสินเป็นผู้ตัดสินที่1หรือผู้ตัดสิน VAR นะครับจะถูก drop ไปเป็นคนยกธงผู้ตัดสินที่4แทน ผู้ตัดสินที่4เนี่ยน่าจะหมายถึงไม่ยกธงก็ชูป้ายด้วยแหละนะครับ นะก็เป็นบทลงโทษครับที่ แต่ แสดงว่า ถ้าคุณไปลงโทษเขาไม่ให้เขาตัดสินแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าเขาทำผิดใช่ไหมแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ลงโทษเขาย้อนหลังนี่คุณก็ไม่ได้กลับคำตัดสินแต่คุณรู้ว่า แต่ FA รู้ว่าเดวิดครูซผิดก็เลยลงโทษแบบนี้นะ ท้ายที่สุดทีมเราก็ไม่ได้ทั้ง3แต้มจากเกมล่าสุด แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนคำตัดสินให้เป็นลงโทษพิกฟอร์ดย้อนหลังอยู่ดีถูกไหมครับ นะทีนี้ ครับ รายชื่อ 25 คนที่ส่งไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเราไม่ได้ใส่ฟานไดค์ลงไป นะครับ ไม่ได้ใส่ฟานไดค์ลงไปถอดชื่อฟานไดค์ออกไปเลยเพราะว่า ครึ่งซีซั่นแรกไม่น่าจะลงเล่นได้หลายคนอ้าวแล้วบอกถ้าถอดชื่อฟานไดค์ไปอย่างนี้ แล้ว สมมุติถ้าฟานไดค์กลับมาในช่วงครึ่งซีซั่นหลังได้ล่ะจะใส่ชื่อได้ไหมใส่ได้ครับ ตามกฎคือสามารถ เปลี่ยนแปลงรายชื่ออีกครั้งได้ในเดือนมกราคมหรือว่าผ่านครึ่งซีซั่นไปก่อน อารมณ์ประมาณว่าผ่านครึ่งซีซั่นไปก่อนแล้วสามารถ เปลี่ยนแปลงชื่อได้ใส่ชื่อเพิ่มอะไรได้ดังนั้น ถ้าผมว่าทีมงานเราคงรอดูแหละว่าฟานไดค์การฟื้นตัวเป็นยังไง ถ้ามีโอกาสที่จะกลับมาได้ก่อนจบซีซั่น ก็เดี๋ยว ช่วงปีใหม่อาจจะใส่ชื่อฟานไดค์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแต่ในเบื้องต้นตัดชื่อฟานไดค์ออกจากศึกพรีเมียร์ลีกไปก่อนในเบื้องต้นนะครับ นะ ทีนี้ นะครับโอ้ยเมื่อกี้ผมไปปิดลิงก์ นะครับเมาส์ไม่ค่อยดีมาดูเจนคล็อปพูดถึง เรื่องราวที่นักข่าวเขาต้องถามแหละครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าแฟนบอลทุกคนก็อยากที่จะฟังว่าเจนคล็อปจะมีความเห็นอย่างไรนักข่าวก็ถามว่าเจนคล็อป เนี่ยเจมี่คาราเกอร์เนี่ยก็บอกนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยควรจะซื้ออูบาเมกาโน่มาเลยในซัมเมอร์นี้แฟนๆบอลหลายๆคนก็เรียกร้องว่า ไม่ใช่ในซัมเมอร์ขออภัยเป็นมกราคมนะครับนะคาราเกอร์แนะนำให้ไปซื้ออูบาเมกาโน่ในเดือนมกราคมรวมไปถึงแฟนบอลก็อยากให้ซื้อในเดือนมกราคมเหมือนกันเนี่ยคล็อปคุณมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เจนคล็อปก็บอกว่า ทำไมผู้คนไม่สนใจเกมที่เราจะเจอกับอาแจ็กซ์ในคืนวันพรุ่งนี้เลย คือเจนคล็อปให้สัมภาษณ์ไว้วันอังคารนะครับเขาได้บอกว่าพรุ่งนี้ก็คือวันพุธวันพุธก็คือเตะนะครับ แต่ทุกคนกลับมาสนใจเรื่องนี้ นะ เจนคล็อปบอกว่าใช่นะเราเริ่มต้นซีซั่นนะเราเตรียมเซนเตอร์ไว้3คนฟานไดค์มาติปโกเมสแล้วก็มีฟาบินโย ที่เป็น backup cover แล้วก็มีดาวรุ่งอีก1คนเป็น5คนคือเราเตรียมเซนเตอร์ไว้5คน เราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะใช้แบบนั้นนั้นเด็กเป็นคนที่5ไง นะครับ ซึ่งมันก็เป็นจำนวนที่ใช้ได้เลยกับการมีเซนเตอร์5คนกับทีมที่เล่นหลัง2อ่ะนะครับ อย่างไรก็ตามมันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับกับตอนนี้ จริงๆมันเป็นไปไม่ได้ครับ เจนเขาบอกมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะสามารถไปหากองหลัง World Class มายืน4คนในทีมทีมเดียวเพราะกองหลังทุกๆคนเขาก็อยากจะลงเล่น เขาไม่อยากมานั่งสำรอง นะแล้วตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นตำแหน่งที่โดยปกติจะไม่ค่อย rotate กันเยอะดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ เราจะไปซื้อผู้เล่นแบบ world class world class world class มันยืนกองกัน4คน เป็นไปไม่ได้นะ แน่นอนมีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราทำผิดพลาดในตลาดซื้อขายที่ไม่ยอมซื้อเซนเตอร์ระดับท็อปเข้ามาร่วมทีมนะแต่เจนเขาบอกว่า อ่ะยกตัวอย่างเลยมีคนนึงพูดมาแน่นอนก็คือเจมี่คาราเกอร์เจคอบแกชี้เป้าเลยครับว่าเจมี่คาราเกอร์เพิ่งพูดว่าให้ไปซื้อหรือว่าบางคนก็อาจจะพูดเหมือนกันว่าให้ไปซื้อ นะ แต่นั่นแหละ คนที่พูดในลักษณะอย่างเงี้ยเขาก็มีเหตุผลของเขาแหละแต่คนส่วนใหญ่ที่พูดแบบนี้มักจะไม่ใช่ผู้จัดการทีม นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมบางคนอาจจะต้องไปทำงานเป็น pundit pundit ก็คือนักวิเคราะห์ทางทีวี เขาก็กำลังจะสื่อว่าการที่คาราเกอร์วิเคราะห์แบบนี้ คาราเกอร์เป็นนักวิเคราะห์ทางทีวีไงแต่คาราเกอร์ไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมจริงๆคาราเกอร์เลยพูดในอีกมุมหนึ่งผู้จัดการทีมจริงๆมันต่างกันออกไปเจนเขาบอกว่าเราประโยคนี้คือประโยคสำคัญและเป็นประโยคที่เจนคล็อปตอบแล้วว่าอันนี้ต้องทำความเข้าใจเลยนะครับ You cannot have solution away before you have the problem คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตลอด ก่อนที่ปัญหามันจะมาถึงจริง แบบ ไปแก้ไขก่อนที่ปัญหามันจะมาถึงจริงคุณไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ตลอดทุกครั้งนะครับ แน่นอนมันไม่ได้ perfect ครับนะ แน่นอนมันไม่ได้ perfect แต่นั่นคือสิ่ง ที่เราก็จะต้องพยายามหาทางแก้ไขหลังจากนี้หนึ่งเลยผู้คน พอฟานไดค์เจ็บผู้คนพูดสิ่งแรกเลยซื้อซื้อซื้อแต่สิ่งที่เจนเขาบอกผมคิดในหัวตอนนี้คือผมจะจัดการยังไงกับที่มีอยู่ตอนนี้ ผมจะจัดการยังไง กับสถานการณ์ที่มีอยู่ตอนนี้กับตัวเลือกที่มีอยู่ตอนนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปประเมินกันเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะยังไม่คิดเรื่องตลาดเร็วขนาดนั้นนะต่างจากแฟนบอลต่างจากกูรูที่มาถึงพูดเลยว่าซื้อซื้อนะครับ ก็ประมาณนั้นครับนะ วันนี้มีประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองยาหม่องสมุนไพร ยาถ่าย1 2 3ด้วยนะครับสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพรวมไปถึง Suzuki Swift GL Max Edition นะครับ นะจาก Suzuki Motor Thailand นะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลย นะก็ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คด้วย 174,000 Subscribe แล้วนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันหลังเกมอาแจ็กซ์นะครับ